เอาละขั้นตอนนี้นะครับ นะคุณก็ลองตอบคำถามของหลักสูตรทีละข้อทีละข้อตามรูปภาพนี้นะฮะตามรูปภาพนี้นะครับข้อที่1เจ้าช่างเจี้ยน เจ้าช่างเจี้ยน高吗สูงไหม นะฮะ มะ คำถาม สูงไหม ตอบนะครับ เจ้าช่างเจี้ยน高吗林九芳胖吗胖吗เราจะถามว่าเขาอ้วนไหม ถ้าไม่ล่ะก็林九芳不胖ถ้าคุณคิดว่าเขาอ้วนนะฮะก็林九芳胖จบ นะฮะ เอาละ老师จะถามว่าเจ้าช่างเจี้ยน胖吗คำตอบคืออะไร คนนี้อ้วนถ้าคนนี้นะฮะ คนนี้ อ้วนนะฮะ เราก็ตอบว่าเจ้าช่างเจี้ยน胖ถ้าเราจะถามว่าเจ้าช่างเจี้ยน很胖吗อ้วนมากเหรอครับ คุณคิดว่าอย่างนั้นไหม เราคิดว่าอย่างนั้นนะครับตกลงก็เขา很胖ก็แล้วกันเจ้าช่างเจี้ยน很คือมากพูดถึงระดับนะตัวนี้ คือระดับสูงระดับนะ very อะไรอย่างนั้นนะฮะเจ้าช่างเจี้ยน很胖โอเคต่อไปนี้王先生王先生冷吗หนาวไหม王先生冷หรือ王先生很冷ต่อไปนี้王太太冷吗หนาวไหม หนาวไหม ไม่หนาวเลยนะครับก็王太太นะ王太太ยังไง不冷ไม่หนาว นะครับนี่คือใช้คำการใช้คำว่ามะถ้าเราไม่ใช้คำว่ามะจำได้ไหมว่าเราใช้คำว่าอะไรผู้อะไรก็ได้นะครับตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะถามเขาว่าเขาสูงไหมนะ สูงหรือเปล่า เราสามารถที่จะถามแบบนี้ก็ได้นะครับ ใช้คำว่าเกาผู้เกา เท่ากับฉัน คำว่าเกามะ เกาผู้เกา เท่ากับ 高吗โอเคนะเอาละ ถ้าอ้วนไม่อ้วนนะ ก็ 胖不胖ผอมไม่ผอมล่ะ 瘦不瘦มาแทนคำว่า มาโอเคเราจะถามคุณนะครับต่อไปนะครับต่อไป王太太王太太矮吗เท่าที่矮不矮เตี้ยไม่เตี้ย เตี้ยหรือเปล่า คำตอบคือ王太太矮แค่矮เฉยๆเหรอครับเตี้ยมากด้วยหวังไทไท很矮 3 3ติดกันตอบเป็นว่า很矮นะครับเปลี่ยนเป็น2 3นะฮะ很矮นะครับเสร็จแล้วคืออะไรเจ้าช่างเจียน瘦不瘦ผอมหรือไม่ผอมคำตอบคืออะไรก็ไม่ผอมหรอกครับก็เจ้าช่างเจียน不瘦โอเค อันนี้คือการใช้คำว่าอะไรผู้อะไรนะครับต่อไปเราจะใช้คำว่า谁ใคร นะใครนะครับ ลองตอบเหล่าซื้อนะครับ谁很矮ใครเตี้ยมาก ใครเตี้ยมาก นี่แหละตอบไปเลยตอบคนนี้ ตามนี้เลยตามที่เราสุชี้นะครับ หรือ谁很瘦ใคร ผอมมาก คำตอบคืออะไร นะฮะเขายังไง เขาผอมมาก很瘦โอเคนะครับแล้ว ใคร ไม่ ใครไม่ร้อนนะฮะไม่ร้อนนะ谁不热不热นะ不热นะฮะ แล้วก็也不冷เขาใครนะใครไม่ร้อนก็ไม่หนาวดูดิ คนนี้ร้อน นะฮะเห็นไหม มีเหงื่อเนี่ยหนึ่งหยดนะเขาร้อนนะครับคนนี้ หนาวหนาวจน ตัวสั่นเลยนะครับ แล้วคนนี้ก็ร้อนนะแล้วเมื่อกี้เราถามว่าใคร ไม่ ร้อนและยังไงและไม่ หนาวด้วยนะ谁不冷也และอะไรอีกนะฮะ也不热คำตอบก็คือ คนนี้แหละนะคนนี้ชื่ออะไรนะครับอ่านตามเราสักอีกทีหลินเฉียวฟัง不冷也不热热不冷也不热นะครับ ต่อไป ใช้คำว่า还是ได้ไหม还是หรือใช้คำว่าหรือนะครับ王先生很矮还是หรือว่ายังไงหรือว่า很瘦เราจะถามว่ามิสเตอร์หวังนะฮะมิสเตอร์หวัง เตี้ยมากหรือว่าผอมมากคำตอบคืออะไร มิสเตอร์หวังผอมมาก น่าตอบเลยนะครับตอบตามนี้เลยนะครับ เสร็จแล้ว ถามว่า เจ้า上剑还是林九芳หรือ林九芳很胖อ้วนมากสองคนนี้คนใดคนหนึ่ง นะคำตอบก็คือคนนี้คนนี้อ้วนมากก็เลยคำตอบคือเจ้า上剑ยังไง โอเค很胖โอเคนะฮะหรือคนนี้หรือคนนั้นนะครับแล้วเสร็จแล้วเรามาจบท้าย โดยคำนี้คำว่านะ ล่ะ นะถ้าเจ้าช่างเจี้ยนอ้วน แล้วอีกคนหนึ่งล่ะนะครับตัวอย่างเช่น เจ้าช่างเจี้ยน很胖อ้วนมากนะครับ王太太王太太呢นะ王太太ล่ะ王太太呢นะ ถ้า王太太ก็อ้วนเหมือนกันเราต้องมีตัวนี้มาเพิ่มตอบนะครับ คำตอบคือ王太太也อะไรนะ很แล้วเสร็จแล้วเอาอันนี้มา胖王太太也很胖โอเคหรืออีกคำหนึ่ง王先生很冷很冷หนาวมาก很冷林九芳呢แล้ว林九芳ล่ะ หลินเจียวฟังล่ะ ดูสิ ดูหลินเจียวฟัง ท่าทีก็สบายๆนะครับ เราคิดว่าเขาไม่เมื่อกี้ก็บอกแล้วว่าเขาไม่ร้อนก็ไม่หนาวนะฮะกำลังพอดีนะครับก็เลยเมื่อกี้เราถามว่าแล้วไอ้หลินเซียนเซิงเขาหนาวมาก ท่าทีหวังเซียนเซิงหนาวมาก แล้วหลินเจียวฟังล่ะ หลินเจียวฟังก็หนาวมากเหมือนกันไหม ไม่ละครับ หลินเจียวฟัง 不冷นะฮะหลินเจียวฟังไม่หนาว นี่คือคำตอบ นะครับโอเค เราซื้อถามหลายข้อแล้วนะครับเช่นเดียวกัน ถามทีละข้อทีละข้อนะฮะถ้าคุณ ฟังแล้ว ตอบไม่ทันยังไงก็หยุดนะกดหยุดนะ เราซื้อนะครับนะแล้วเสร็จแล้วคิดคำตอบเสร็จแล้วค่อยตอบเราซื้อนะครับแล้วเสร็จแล้วค่อยกดให้เล่นต่อไปนะครับโอเค แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับก็ คือเราซื้อจะให้คุณถามเองแล้วนะครับคุณตั้งคำถามนะตามที่เราซื้อบอกทีละข้อทีละข้อนะครับเช่นเดียวกัน ถ้าฟังไม่ทันก็กดหยุดก่อนนะครับโอเคนะ แล้วขั้นนี้ก็ถึงแค่นี้ก่อนนะครับ